เจริญพรโยม สำหรับคนตี้ยังบ่มีแฟน คนตี้หาแฟนเต้าใดก็บ่ได้ บ่ต้องเศร้าใจ๋ไป อาจเป๋นเพราะว่าเวลามันยังบ่มาถึง ชาวพุทธของเฮาเจื้อเรื่องชะตาลิขิต ทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้ว เมื่อถึงเวลาเนื้อคู่ของเฮาก็จะเข้ามาในชีวิตของเฮาเอง วงเล็บ ถ้ามีนะ อย่างบางคนอาจจะบ่ฮู้ตั๋วเลยว่าเนื้อคู่อยู่ข้างๆ ตลอดเวลา เหมือนเรื่องราวตี้เพื่อนคบกั๋นมาหลายปี๋ แต่บ่เกยชอบกั๋น แล้วอยู่ๆ วันนึ่งก็มาเป๋นแฟนกั๋น ก็เพราะว่าถึงเวลาของเขาแล้วนั่นเอง ขึ้นจื้อว่าเนื้อคู่แล้ว บ่ว่าจาใดก็จะได้มาเจอกั๋น ต่อหื้ออยู่คนละซีกโลก แต่เมื่อถึงเวลาก็จะได้มาเจอกั๋น แต่ถ้าบ่ใจ้เนื้อคู่ ต่อหื้อตั๋วอยู่ติดกั๋น ก็บ่มีทางสมหวังในชีวิตคู่แน่นอน เพราะฉะนั้นคนตี้ทำทุกอย่างเพื่อคนตี้ชอบ ตามจีบทุกวิถีทาง แต่เขาก็บ่สนใจ๋ ก็หื้อกึ๊ดซะว่าเขาบ่ใจ้เนื้อคู่ของเฮา แล้วก็ชาติตี้แล้วเฮาบ่ได้ทำบุญร่วมกั๋นมา คนบ่ฮักก็คือบ่ฮัก ต่อหื้อเฮารูปงามขนาดไหน ต่อหื้อเฮาทำดีแค่ไหน เขาก็บ่ฮักเฮาอยู่ดี เพราะความฮักมันเกิดขึ้นในจิตใจ๋ บ่สามารถไปกำหนดอะหยังได้ เพราะฉะนั้นหลายๆ ครั้ง คนเฮาก็ต้องยอมรับความจริง แล้วก็เลิกมโนได้แล้ว ถ้าเฮาชอบใผมากๆ ก็ลองหาวิธีชวนเขาไปทำบุญหื้อได้ เผื่อจาติหน้าเขาจะเป๋นฝ่ายมาตามจีบเฮา เหมือนตี้จาตินี้เฮาตามจีบเขานั่นเอง ส่วนในทางธรรมนั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า หื้อฮักธรรมะเป๋นตี้สุด หื้อฮักความดีเป๋นตี้สุด แล้วก็จะพบความสุขตี้เป๋นตี้สุดของความฮัก สุดท้ายนี้ ถ้าโยมคนไหนเจอความฮักแล้ว ก็ขอหื้อทำด้วยความจริงใจ๋ ดังกำตี้ว่า จงฮักเหมือนกับบ่เคยเจ็บช้ำเพราะความฮักมาก่อน จงเต้นรำเหมือนกับว่าบ่มีใผมองเฮาอยู่ จงทำงานเหมือนกับว่าบ่มีเงินติดตั๋วเลยสักแดงเดียว และจงใช้ชีวิตเหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เจริญพร